สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจามตามสไตล์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจามจะพามาดูเจ้า XLS สีดำนะคะดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าน้องจามแต่งอะไรบ้าง นี่นะคะ กระจังหน้านะคะ FORD นะคะ พร้อมไฟ 3 ดวงนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ก็เป็นชุดแต่ง Y นะคะ นี่สวยไหมล่ะ มาต่อกันตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือที่ครอบไฟนะคะ ที่ครอบไฟหน้านะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะของชุด Y แล้วก็ล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ นี่สวยไหมล่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเบ้ากันรอยนะคะ เป็นเบ้ามือจับกันรอยนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ โอเค มาต่อกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์เท่ๆนะคะเรนเจอร์แต่ถ้าอยากได้ลายอื่นก็แจ้งน้องจามได้นะคะ เดี๋ยวน้องจามส่งลายให้ดูค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีครอบไฟท้ายค่ะ นี่สวยไหมล่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแสดงตัวค่ะว่าฉันคือ XLS นี่สวยไหมคะ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาหาน้องจามได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาหาน้องจามก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องจามทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของน้องจามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย